ตอนนี้มาอยู่ห้องเตรียมคลอดแล้วนะคะ ตอนนี้เจ็บทุก6นาทีแล้วค่ะ หมอไล่ไปล้างหน้าเมื่อกี้ ขอบอก ดูบรรยากาศห้อง ไม่ชอบเลยห้องเนี้ย อันนี้ก็วัดเสียงหัวใจลูกนะคะ ใกล้คลอดแล้วค่ะ ใกล้คลอดแล้ว เขาก็ไม่ให้ใช้โทรศัพท์ด้วย แอบใช้ ตอนนี้เขายังไม่เข้ามา ตื่นเต้นมากเลยขอบอกตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเสียงหัวใจลูกว่าเต้นถี่อะไรยังไงแล้ว เราก็ให้เหลือแค่ 2-3 นาทีถึงจะคลอดได้นะคะ ตอนนี้ 6 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ 5 นาทีสิ อุ๊ย ปวดท้องอีกแล้ว สู้ๆ สู้ๆ อ๋อ ปวดท้อง แต่ยังทนได้อยู่ค่ะ ปวดท้อง ปวดท้อง ทนได้อยู่ เมื่อกี้ไปล้างหน้ามา ตอนนี้เริ่มปวดท้อง ขอพลิกตัวก่อนนะคะ อ๋อ เริ่มปวดท้องเยอะแล้วค่ะ ยังทนได้อยู่ ทนได้อยู่ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆตอนนี้อยู่ ปวดแต่ไม่ถึงกับว่าทนไม่ได้นะคะ ยังทนได้อยู่ค่ะ ตอนนี้ 5 นาทีแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ อยากบอกว่าปวดท้องมาก อ๋อ ปวดมากเลยค่ะ ปวด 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 แต่ยังทนได้อยู่ สู้ๆ ตอนนี้เริ่มเจ็บเยอะแล้ว เจ็บเหมือนมันม้วนข้างในเลยอะ ฟังจากเสียง เริ่มเจ็บเยอะแล้ว เดี๋ยวเรียกพยาบาลมาก่อน ปวดท้องก็ปวด ขอเขามาเข้าห้องน้ำ ไม่กล้าเบ่งเยอะ กลัวลูกออก โอ้ยชีวิต เมื่อกี้ไปล้างหน้ามาปากซีดเลย สู้ๆค่ะ โอ้ยเมื่อกี้เจ็บเหมือน หนังยางมันขาดจากกันเลยอะ ที่ท้องอะ อธิบายไม่ถูก มันบีบบีบบีบแล้วก็ เหมือน หนังยางมันตึงแล้วก็ขาดออกจากกันอะ เมื่อคืนยังทนได้อยู่นะ แต่เมื่อกี้แบบ โอ๊ย เจ็บแบบบอกไม่ถูก ตอนนี้ก็6 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ6 โมงเช้า เมื่อกี้น่าจะเป็นถุงน้ำคร่ำมันแตกขึ้นกว่าเดิม เพราะมันเหมือนหนังยางขาดออกจากกันอะมันแผะ แล้วสักแป๊บหนึ่งก็มีน้ำไหล น้ำซึมออกมา แล้วปวดท้องมาก ปวดท้อง หายใจลึกๆ ตอนนี้มันหายปวดแล้วนะ เดี๋ยวมัน คงกลับมาปวดใหม่ ตอนช่วงที่ยังไม่ปวดเนี่ยต้อง หายใจลึกๆก่อน ตอนนี้อยากบอกว่าปวดมาก อ้าย ปวดมาก อยากเบ่งแล้วอ่ะ ปวด ปวดมาก มันเริ่มมาถี่แล้ว หายใจลึกๆหายใจลึกๆ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ เริ่มเบาแล้ว โอ๊ย น้ำมันซึม อ๋อเริ่มปวดอีกแล้ว สู้ๆ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มซึม อ้ายปวดท้องเริ่มปวดท้อง ตอนนี้เริ่มปวดท้องแล้วนะ อ้ายปวดมากเลย มัน มันเริ่มเบาแล้วเดี๋ยว เกิดแล้วนะคะนี่ค่ะ 3,250 กรัม อุ๊ยดูดนิ้วด้วยหันหน้ามาหน่อยเร็ว 3,250 กรัม แล้วก็สูง 49 เซน ตอนนี้ดูดนิ้วอยู่ หันหน้ามาหน่อยลูก
寒くなるから、
はい。
しっかりお布団かけておいてあげてください。
帽子取れたんですかね。
うん、かぶせときましょうか。
かぶせよう思ってけど、かぶせられへんかったから。
ねえ、ちょっとなかなか
うん。
失礼。よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい、どうぞ。うん。で、あとはお産後の説明ですね。今日はここのお部屋でお産後2時間まで11 時過ぎまでここのお部屋にいます。
はい。はい。
そのお部屋、あとはお部屋に帰ります。で、明日の朝起きてすぐに採血あるのと、朝9時頃に診察があります。
はい。
で、お産後3日目、11月2日から母児同室って言って、赤ちゃんと同じ部屋で希望されてたら過ごすことができますし、4日目、11月3日はおしっこの検査と体重測定が朝ごはんの前にしていただくのと、もう一度先生の診察があります。で、何も問題がなければ11月の5日の退院の予定となってます。で、入院期間中なんですけれども、おっぱい赤ちゃんに定義的にあげてもらいますが、初めてのおっぱいはおそらく1時かな。
はい。はい。
うん。
え、น่ารักว่ะ น่ารักอ่ะน้ำลายไหลอ่ะดูสิน้ำลายไหลด้วยอ่ะ <laughs> น่ารัก <laughs> น้ำลายไหล
うん、上手やんか、ゲって言ってたのに。 <laughs> なあ。うん。よしよし。上の子供さんの時とかはやっぱりトラブルなかったの？
は、まあ、大丈夫でした。
大丈夫。もういいの？